สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เปิดตัวเว็บไซต์ www.kongdeetourthai.com ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมให้เป็นพื้นที่ขายสินค้าทางออนไลน์ของผู้ประกอบการไทยที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นจำนวนกว่า 300 รายการ โดยให้นำสินค้าหรือบริการขึ้นโพสต์ขายฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ช่วยตั้งต้นให้ธุรกิจมีช่องทางการตลาดได้เร็วขึ้น มีเครื่องมือประชาสัมพันธ์สินค้าบริการของตนเองเข้าสู่โซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีชื่อเสียงอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต พร้อมดึงคนดังเข้ามาช่วยกระตุ้นยอดขายในงาน ของดีทั่วไทย DBD รวมไว้ในที่เดียว วันที่ 2 กันยายน 2564 ณ ศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาธุรกิจชั้น 6 กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ